Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเค Are you ready? โอ้ ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะ วันนี้มาอยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฉันด้วยเนาะ วันนี้อยู่ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน โบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกงานแตกดีของแต่ละเกมนะ และมีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกมาให้กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเชียวนะ เดี๋ยวเราก็ มาอยู่หน้าเกมมาจองเว2นะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป โอ้วันนี้ผมพกทุนมา299 บาทนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดีเอ่ย bet 4แล้วกันไป กดมือไปก่อนแรกๆนะโทโบไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็เนี่ยหมุนมันเป็นเหมือน step ผมนะ อุ้ยโอ้ เชี่ยมาถึงก็เอาเลยมาถึงก็เอาเลยไวติด2ตัวจังหวะนี้ทำยังไงโอ้โห มาถึงก็ คอมโบเลยนะ110 บาทนะทุกคน โอ้โหเราต้องสลับหลอกเกมมันนะ เชี่ยวันนี้มาดีเหรอวะวันนี้มาเหรอวะวันนี้มาเหรอวะวันนี้มาเหรอวะมาแล้วเว้ยก็มาแล้ววะ ฮิว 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 เอ้ยดอกเต็มหน้าจอไว้3ตัว โอ้ยมาจริงโอ้ย เชี่ยมาเฉยวันนี้ มาเฉยนะมาเฉยเลยคูคอมโบสนุก100เท่าไหร่182 บาทนะ เชี่ย โอ้โห เอาทุนมาแค่299นะทุกคน ตอนนี้กำไรขึ้นมา600แล้วมันกำลังจะเลยขึ้นไปอีกโอ้โห666นี่มันเลขมงคลนะทุกคน666เนี่ย ชอบจริงๆชอบจริงๆเลย มาดิ โอ้ย โอ้ยวายสักโอ้โหเต็มหน้ากระดานเต็มหน้ากระดานไปเลยดอกนี้เปี้ยงเปี้ยงไปเลยเปี้ยงเปี้ยงฟาลั่นไปเลยนะฟาลั่นฟาลั่นแป๊บแป๊บนะ โอ้โหดอกนี้96 บาท สวยเวเลชั่น เวเลชั่น มาวายเกินโอ้โหวายบูดอีสัตว์ โอ้โหโอ้โห โอ้โหกินเลยดิ โอ้โห ฮิว อุ้ย เอ้ยดอกนี้120 บาท เทียบ132 บาทนะ กำไรผมมา920 บาทแล้วทุกคน พกทุนมา299เองนะเริ่มที่โอ้ยอ้าว วู้ มาเฉย ฟรีเข้าเกมเฉย โอ้ย จะเกลือหรือเปล่านะจะเค็มอุ้ยไว6 7 6 ตัว โอ้ ดอกนี้1,000ไว6 ตัวมายังไงทุกคนโอ้โห ไว3 ตัว5 กลมแถวแรกต้องเอ้ย800โอ้ เชี่ย โอ้ มายังไงไว3 ตัวอีก โอ้ไหวอุ้ย140 บาทนะ โอ้โหเสียงหลงกันเลยทีเดียวเชียวทุกคน เชี่ยตกใจ โอ้โห 3,970 บาท เชี่ยแตกเฉย มาแบบไม่ทันตั้งตัวนะ นึกจะให้ก็ให้นะมาอีกดิโอ้ย เชี่ย มาเล่นเวลาช่วงเย็นนะ สัตว์มาเฉย เชี่ย สัตว์ กำไรผมมา 5,095 บาทแล้วนะ เชี่ยจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ทุนแค่299เอง หูยแม่ง วันนี้หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคนขนมหวานบ่ครับดูดเนื้อดู <laughs> เนื้อถูกกฎหมายแล้วนะคน สุดยอดจริงๆเสรีแล้ว แต่ตอนนี้ผมตกใจมากเลย เชี่ยเข้าฟรี สัตว์ เข้าฟรีแล้วคือแบบว่าแตกแบบ อลังการนะเหมือนผม แบบว่า งงเลยนะงงใจมันนะ วันนี้มายังไงอาการมันเป็นยังไงฮะ วันนี้คือแบบว่ายังไงให้ผมรวยเท่านั้นเอ้ย เชี่ยแม่งตกใจจริงทุกคน เข้าฟรีมาแล้วก็คือแบบแตกรัวๆนะ ดอกทีพันดอกที2,000นะ เชี่ย มาดิ โห ว่า พอใจนะ bet 4แตก 4,000 เฉย bet 4แตก 4,000 เฉยแค่นี้ก็พอนะ เท่าไหร่ 4,383 บาท เฮียอยากเลิกเลยว่ะอยากเลิกเลยว่ะ สัตว์กำไรมา 5,000 กว่าแล้ว ทุนแค่299 บาทไปขึ้นแม่งเลยเพื่อแจกนะเบ็ด8ไปเลยนะทุกคนอีก5อีก3ที่หมุนไป หลายใจนะ
二条
โอ้แม่งไม่มีอะไรจะพูดเลยว่ะ
五条
อยู่ๆมันก็แตกเงี้ยดูดิ โอ้โห แค่นี้ก็แตก232 บาทเลยทุกคน เชี่ย โอ้วันนี้หวานเจี๊ยบนะทุกคน รวยเละเลยนะรวยรวยรวยนะวันนี้
见一点红
รวยรวยคุย
五条
เฮ้ยเฮียแม่งงงว่ะวันนี้โอ้โห180โอ้โหแม่ง วันนี้วันอะไรครับเนี่ย227 บาทนะทุกคน น้องๆหนูๆที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าเอาไปทำตามนะดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ และใครที่แอบพ่อแม่ดูก็ไปเรียกพ่อแม่ไปดูกันได้นะเพื่อความสนุกสนานนะทุกคน
二条
เชี่ย สัตว์เอ้ยช่วงเย็นแม่งของดีจริง เกือบค่ำแล้วนึง จะทุ่มแล้วทุกคนวันเนี้ย
五条
ไวสี่ตัว จะทุ่มแล้ววันเนี้ย จะทุ่มแล้วแม่งเหมือนเป็นเวลาของมันนะช่วงเวลาโบนัสไทม์นะทุกคน เชี่ย ใครสนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะ เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ
三筒
แล้วเราก็ตามเกมนั้นไปถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์อันไหนเยอะกว่าเราก็ตามเกมนั้นไปเลย เติมทุนสักเท่าไหร่ก็ได้สักคน
二条
เติมทุนสัก300-400 500ก็ได้นะแล้วแต่คนอยากจะใส่หนักหรือไม่ ถ้าเกิดวัยรุ่นทุนน้อยก็เติมสัก100-200ก็ได้นะทุกคน แต่ตอนนี้กำไรผมมา 5,900 แล้ว เชี่ยพกมา299เองวันเนี้ย เหมือนถูกหวยนะวันนี้อยู่ๆก็มาแต่จังหวะนี้จะลงหรือเปล่าจะลงหรือเปล่าเราต้องมาลุ้นกันดูมันหายกันไปเยอะเลยมันต้องลงแล้วแหละเจ้า ไม่เป็นไรวันนี้ แต่แค่หูกำไรผมมา 6,000 เลยนะ
五条
แม่งเยอะมากเลยนะวันนี้ เดี๋ยวอีกสักหน่อยผมก็จะอาจจะ กดแค่เศษก็หมดแล้วนะแค่เศษพอ กดให้มันหมดแล้วก็พอเลยนะทุกคน โอ้โห อีกทีนึง โอ้โหหมดจริงๆถอนแค่ 6,000 พอทุกคนวันนี้รวยเละเลยนะ ใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะทุกคน ย้ำว่า <coughs> ลิงก์ใต้คอมเมนต์ผมแรกลิงก์โอ้โหพูดติดขัดอีกแล้วลวนไงทุกคน แตกอยู่แตก 6,000 นะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะใครอยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะผมจะปักหมุดไว้ให้นะทุกคน เดี๋ยวเราก็เจอคลิปหน้านะทุกคนกราบลากันไปก่อนพอกันแค่นี้นะ ใครที่ชมคลิปนี้จบแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยเนาะ ตอนนี้ไม่มีกำลังใจนะทุกคน ยอดวิวตกมากเลย อยากได้กำลังใจมากๆเลยทุกคนช่วยกัน support หน่อยได้ไหมอ่ะผมอยากได้วิวนะ อยากได้ความกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ พอแล้วล่ะทุกคนเจอคลิปหน้าบ๊ายบายนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ